ยินดีต้อนรับกลับสู่ KMautos จุดหมายปลายทางของคนรักรถทุกคนที่หลงใหลในความเร็ว สมรรถนะและความหรูหราอย่างแท้จริง ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีความฝันเกี่ยวกับรถยนต์ที่ทรงพลัง เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์บนท้องถนนคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรถใหม่สุดเร้าใจจากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ SUV หรูที่ยังคงยืนหนึ่งในวงการนั่นคือ Audi Q เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทั้งพรีเมียมและโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม Audi Q เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบให้กว้างขึ้นและมีความสปอร์ตมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่เฉียบคมและส่องสว่างอย่างมีประสิทธิภาพ เส้นสายตัวถังลื่นไหลให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วเสริมลุคให้ดูโดดเด่นทุกมุมมอง ใต้ฝากระโปรง Audi ยังคงมอบขุมพลังให้เลือกหลายแบบ รุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล สำหรับสายที่ต้องการพลังมากขึ้น ก็มีรุ่นเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid ให้กำลังสูงสุดราว สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า มอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลและทรงพลังทุกช่วงความเร็ว ประกบกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควอโทรอันเป็นตำนานทำให้ คิว เจ็ด ควบคุมได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในเลานอหรูแห่งอนาคต การจัดวางจอดิจิทัลแบบ สอง หน้าจอ พร้อมระบบสัมผัสที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ จอด้านบนใช้ควบคุมระบบนำทางและความบันเทิง ขณะที่จอล่างใช้ควบคุมระบบปรับอากาศและความสะดวกสบายต่างๆ ระบบนี้อาจต้องใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อย แต่เมื่อชินแล้วว่าจะรู้สึกได้ถึงความล้ำยุคแบบเต็มขั้น จอแสดงผลแบบ Virtual Cockpit มาตรฐานจาก Audi เปลี่ยนมาตรวัดแบบเดิมให้กลายเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้ตามต้องการ จะแสดงแผนที่ความเร็วหรือข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ก็ทำได้ทันที การตกแต่งภายในใช้วัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังคุณภาพสูง ลายไม้แท้หรืออลูมิเนียมขัดเงาทุกจุดสัมผัสดูพิถีพิถันและหรูหราไม่แพ้รถซีดานระดับไฮเอนด์ พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมเบาะนั่งสามแถวเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่แถวที่สองมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ขณะที่แถวที่สามอาจเหมาะกับเด็กหรือผู้ใหญ่ในระยะทางสั้นๆแต่เมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นที่บรรทุกสัมภาระจำนวนมาก ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย ด้านเทคโนโลยี Audi Q เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่เป็นรองใครระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ รุ่นใหม่ตอบสนองได้ไวขึ้นใช้งานง่ายขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางที่แม่นยำสำหรับผู้โดยสารยังมีที่ชาร์จไร้สาย ช่อง ยู เอส บี หอลายจุดและจอความบันเทิงหลังเบาะให้เลือกเพิ่มเติมอีกด้วย รุ่นสูงสุดมาพร้อมเครื่องเสียง Bang and Olufsen ให้เสียงระดับสตูดิโอสร้างความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง เรื่องความปลอดภัย Audi ก็จัดเต็มเช่นเคยฟีเจอร์ไฮเทคต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคันและระบบแจ้งเตือนการจราจรด้านหลัง ล้วนถูกติดตั้งเพื่อให้คุณและครอบครัวอุ่นใจในทุกเส้นทาง ระบบช่วยประหยัดพลังงานยังสามารถวิเคราะห์เส้นทางล่วงหน้าเพื่อปรับรูปแบบการขับขี่ให้ประหยัดที่สุดอีกด้วย เมื่อพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ คิว เจ็ด ขนาดใหญ่คันนี้กลับให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี ขนาดกลางการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างปรับจูนมาอย่างดีและหากเลือกช่วงล่างแบบถุงลมยังสามารถปรับความสูงเพื่อเหมาะกับสภาพถนนได้อีกด้วย ไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวงหรือถนนในเมือง Audi คิว เจ็ด ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลตลอดเวลา หากคุณคือคนที่ต้องการรถที่ผสมผสานทั้งความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยี Audi คิว เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณกำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือใช้ในโอกาสพิเศษรถคันนี้สามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ และที่สำคัญยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยระบบไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ Audi ยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าเลือกปรับแต่งรถได้ตามใจชอบ ตั้งแต่สีตัวถังลายล้อวัสดุตกแต่งภายในไปจนถึงออปชั่นต่างๆ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีขั้นสูง รุ่น Premium Plus หรือ Prestige คือทางเลือกที่ใช่แต่ถ้าคุณต้องการความแรงสุดขีด รุ่น เอส คิว เจ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ให้แรงม้ามากกว่า ห้าร้อย แรงม้า เปลี่ยน คิว เจ็ด ให้กลายเป็น เอส ยู วี สายซิ่งที่แฝงไว้ด้วยความหรูหราแบบเหนือระดับโดยสรุป Audi คิว เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือ เอส ยู วี หรูที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยี สมรรถนะ และความสะดวกสบายมันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่คือประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางที่มอบความสุขในทุกเส้นทางนี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิววันนี้จาก เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า คุณคิดอย่างไรกับ Audi คิว เจ็ด รุ่นใหม่ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อชมรถใหม่ๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขับขี่ปลอดภัย แล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ